ในที่สุดก็มาแล้วนะครับสำหรับอาร์เธอร์ร่างใหม่ Chaos Arthur นั่นเองนะครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครลูกรักของผมที่อยู่ใน ไอ ดี มาอย่างยาวนานและอยู่ในช่องมาอย่างสนุกสนานนะในที่สุดก็กลับมาในชื่อ Broken Balance เลยนะครับนั่นแน่ทำเป็นปวดหัวอ่ะเรามาดู skill อย่างรวดเร็วเลยนะกันนะครับสำหรับ skill แรกของเราเองเนี่ยเป็น skill ตีเดี่ยวเนาะความสามารถของมันก็คือเพิ่มโอกาส cri สองเท่านะครับแล้วก็ทำ damage สองเท่าเหมือนกันนะสำหรับตัวละครที่ติด debuff อยู่เออก็คือฝั่งตรงข้ามติด debuff ตีแรงขึ้นนั่นเองสำหรับ skill ที่สองเป็น skill ตีหมู่ที่เป็นการที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า skill ตีหมู่อันนี้เนี่ยเป็นการตีหมู่ที่ตามเปอร์เซ็นต์เลือดที่เหลืออยู่นะครับรวมถึงติด debuff ได้ตั้งแต่การ์ดหนึ่งดาวนะก็คือทำให้ฝั่งตรงข้ามเองเนี่ยไม่สามารถเด้งเลือดได้นะครับรวมถึงทำให้การ์ดตีหมู่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยทำ damage กับเราน้อยลงด้วยเช่นกันสำหรับ ultimate นี่ก็เป็น ultimate หมู่นะครับโดยที่สามารถให้ buff ของฝั่งเราได้ด้วยเนาะซึ่ง buff ที่ใส่มาเนี่ยก็จะทำการเพิ่ม all stat เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ลด damage ulti ที่ได้รับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วส่วนอันอื่นก็ไม่เป็นไรคิดว่า ulti หมู่แหละ ulti หมู่เกมนี้ตัวละครไหนใหม่มาไม่ต้องมาดูเอฟเฟกต์เยอะนะครับมันแรงอยู่แล้วใส่ไปไงก็ตายนะ <laughs> สำหรับ passive นะครับอันนี้ทำการเพิ่มนะครับ basic stat ให้กับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นมนุษย์เนาะโดยที่เพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ตามจำนวนเพื่อนร่วมทีมที่เป็นมนุษย์ที่อยู่บนสนามอีกทีหนึ่งก็เอาง่ายๆก็ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะมากที่สุดแล้วเนาะแล้วก็จะมีการใส่ buff ไปนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ชื่อว่า Call of Chaos นั่นเองก็จะเป็นลูกออฟอันนึงสีดำอืมคือมันจะได้ต่อเมื่อเพื่อนร่วมทีมของเราที่เป็นมนุษย์เนี่ยได้เกรด ulti มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการขยับการ์ดหรือผสมการ์ดหรือจะแบบการ์ดผสมเองอะไรเงี้ยก็คือได้หมดโดยที่ stack สูงสุดน่าจะอยู่ที่สี่มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเนาะแล้วพอครบสี่ปุ๊บเนี่ยมันจะได้ Chaos Control เข้ามาแล้ว Chaos Control อันนี้นะครับก็จะทำให้ตัวละครตัวนี้ taunt ฝั่งตรงข้ามอย่างเต็มที่เลยนะครับก็คือยั่วยุนั่นเองเพิ่ม Max เอช พี สามสิบเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็ทำการเอา debuff ของตัวละครออกไปทั้งหมดถึงสองอันและ damage นะครับจะแรงเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี ของตัวละครตัวนี้นะคือเอาง่ายๆเลยนะบิวเลือดมาเก็บ stack ให้ครบและอัดหน้าเขาไปครับเท่านั้นเพียงพอแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยบิวตัวที่เหลือที่อยู่ในทีมนะคือการเพิ่ม stat ที่เกี่ยวกับเลือดทั้งนั้นเลยนะโอเคบันไม่เกี่ยวแต่ก็ทีมมนุษย์นะเนาะมีบันอยู่มันเจ๋งอยู่แล้วนะครับไปลุยมากับตาแรกนะครับผมบอกเลยว่าอ่าน skill เมื่อกี้เยอะมากวิธีการเล่นไม่ยากเลยนะครับ เก็บเกจ ulti เข้าไปนะครับแล้วพอเก็บ stack ครบที่เหลือก็ให้อาร์เธอร์ฟันแค่นั้นเองอ่ะ อันนี้เราก็เก็บ stack ไปเนาะได้สองแล้วอันนี้เราควรตีใครก่อนอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะจะหมอนี่มั้งใช่ไหม <laughs> อ่ะเนี่ยพอเราตีครบสี่ใช่ไหมครับเนี่ยเกรดครบสี่ปุ๊บเราก็จะได้ตัวของ Chaos Orb มาครบสี่อันนั่นเองเนาะมันชื่อ Call of Chaos แหละใช่ไหม อ่ะปั่นอือหือล้มไปเลยอ่ะทีนี้เราได้เกรดครบสี่แล้วเนาะตาต่อไปเนี่ยอาร์เธอร์ของเราก็จะทำการเด้ง passive ตัวเองขึ้นมานะครับแล้วมาดูกันว่าจะแรงได้แค่ไหนเพราะว่าการ์ดผมก็ไม่ได้มีอะไรดีขนาดนั้นนะ <laughs> อ่ะมาครับผมปาดไปหนึ่งทีที่ตัวของบันนะ ติด stack Mark of Concentration ไปก่อนแล้วปาดร็อกซี่ ไม่ได้มีความรุนแรงอะไรทั้งนั้น <laughs> ส่วนใหญ่จะแรงแค่ passive เท่านั้นแหละ อ่ะหกหมื่นไม่มีปัญหานะครับ โอเค นี่ก็อ่ะมาดูกันว่าอาร์เธอร์ stack เป็นยังไงนะครับ
Hello.
เลือดแปดแสนสองอ่ะ มาดูกันนี่คือการ์ดดาวเดียวนะครับ เอาเป็นอย่างนี้กัน การ์ดอื่นยังไม่ต้องใช้หรอก ตีหมู่การ์ดดาวเดียว อ้าว <laughs> โอ้โห แรงเกินว่างั้นเถอะ ตาที่สองนะครับ ตาแรกไม่รู้จะนับดีไหมนะ <laughs> มา มาเจอทีมเดียวกันเป๊ะๆเลยนะครับ โอ้โห แล้ว โอ้โห การ์ดการ์ดรวมอย่างนี้สบายใจแล้วฉัน งั้นก็ อ่ะ ผสมการ์ดไปนะครับ ก็ไม่ได้จะต้องมีอะไรน่าเป็นห่วงขนาดนั้นแหละมั้งนะ อ่ะ อ่ะ ตีไปอย่างนี้แล้วกัน ใส่ไปสลับบริสก่อนนะครับ Mark of Concentration แปะไปที่หัว และก็หมุน Tornado Blast โอเค ทีนี้เราก็ได้ stack ครบแล้วนะครับ การ์ดก็ถือว่าพอใช้ได้แหละใช่ไหม ซึ่งเราได้เริ่มก่อนนะครับ เก็บ stack ก่อนก็น่าจะฆ่าเธอเขาได้สบายกว่า โอเค แล้วเขาก็ใส่ Mark of Concentration มาก่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ไม่ปั่นนะครับ ดูจากสภาพก็น่าจะ bot <laughs> สไตล์เดียวกันกับทีมตะกี้เลย เนี่ย ใช้การ์ดสองใบของตัวซ้าย อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน ไม่ว่ากัน เรามาลอง damage กันก่อน โอเค อ่ะ stack เราก็น่าจะคล้ายๆเดิมนะครับ เลือดก็แปด จะเก้าแสนแล้วคุณพระ <laughs> อ่ะ เราปาดไปก่อนรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ฟาดการ์ดสองดาวลงไป ที่เหลือผมว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรมากละมั้งใช่ไหม อ่ะ มาดูกันครับผมการ์ดหนึ่งดาว Wicked Bite อือหือแปดแสนดูเหมือนไม่แรง แต่ตัวเกือบแตกหมดมาครับ Divine Slash ชื่อ ไม่ตาย <laughs> อ่ะ ยังมีย้ำอีกทีหนึ่งโอเค คือไม่ตายเพราะว่าอะไร มีทามิเอลไง เออ แต่ไม่ได้มีปัญหานะครับ ตรงนี้เรา เราเลือดทำไมมันเหลือแค่นั้นนะ แล้วผมก็เพิ่งเห็นเลือดดำอีกแล้วเหรอ ไม่เล่นมานานยังจะเลือดดำอีกนะ อันนี้คือพอ stack ครบเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวจะถึกแบบบรรลัยไส้เลยนะ อ่ะ ตียังไงก่อนเลือดเก้าแสนอะโอ้โห แล้วตีหลักร้อย <laughs> ทำอะไรไม่ลงแล้วตอนเนี้ย ติดเพเชียนนะครับ ก็ไม่แปลกใจแหละ เราไม่มีการ์ดตีหมู่ก็ไม่เป็นไร เราก็ใช่ไหม อันนี้หมู่ไหม อันนี้ไม่ใช่หมู่แต่ก็ไม่เป็นไร เราก็ปาดไป แล้วก็ปาดไป สวยๆงามๆนะผม Scarlet Gathering จึ้งเขาให้หมื่นสามโอเคอยู่ แล้วก็ Divine Slash ชื่อโอ้โห ไม่ใช่อะไรนะ เมื่อกี้เราโดน block skill อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็น damage ที่ได้มาจาก passive ล้วนๆเลยเนาะ เนี่ย แล้วดูดิ เดี๋ยวดู โอ้ผมไม่มี ulti อ่ะ อยากกด ulti มากเลย อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ คืออาร์เธอร์มันถึกแบบถึกบรรลัยไส้มากๆเลยตอนเนี้ย แล้วเราก็ได้มาอีกแล้วนะสำหรับ Chaos Control นะครับ กดการ์ดดาวเดียวมา จึ้งๆไป <laughs> เผื่อไม่ตายกด ulti บันรอนะครับ แต่ ปาดไป สามแสนห้า นะครับ ดาวเดียวเท่านั้น โอ้โห ตาที่สามนะครับ อันนี้ก็เป็นทีมมนุษย์อีกทีมหนึ่งเนาะ คือใช้เป็นตัวของ Escanor แอล อาร์ ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งที่ใช้ได้แหละ เพราะว่ามันเพิ่ม ซี ซี ให้กับทีมได้ค่อนข้างเยอะนี่ฮะ อันนี้ก็เลือกตีเหมือนเดิมดูเนาะ ผมว่าก็น่าจะใช้ได้อยู่แหละ ถ้าเราเลื่อนการ์ดหนึ่งใบผสม แล้วก็ตีสองใบยังไงเราก็ได้สี่ gauge แน่นอนนะครับ รวมทั้งทีมอะเนาะ โอเคทำ damage ได้เยอะประมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้มาเรียบร้อยสำหรับ Call of Chaos นั่นเอง การ์ดก็อู้หู <laughs> แต่ว่า อาร์เธอร์เนี่ยเขามีทามิเอลเหมือนเรานะครับ มาดูกันว่าเราจะปาดได้แรงสักแค่ไหนนะ เพราะการ์ดสองดาวอ่ะ มันก็ควรจะต้องได้อยู่นะ แล้วมานะผม Divine Slash แต่ว่าไม่ได้มีอะไรมากนะ เนื่องจากว่าเราได้ Call of Chaos ขึ้นมานะ เราก็ปาดหมู่ไปรอบนึงเพื่อให้ติด debuff นะครับ แล้วก็จริงๆมันมี debuff อยู่แล้ว แต่เอาเพิ่มอีกไง เพื่อความแรง แล้วก็ย้ำลงไปอีกทีนึง <laughs> Wicked Bite จึงโอ้โหเนี่ย damage มันดูไม่แรงนะ แต่แปะแสนอยู่เหมือนกันนะครับ และมาครับ Divine Slash ของจริง ปาดลงไปซ่วมเขาให้สามแสนห้าเนี่ย แล้วก็อีกใบหนึ่ง อืมสามแสนสองโอ้โห ค่อยๆทุบทีละคนสองคนก็คือหมดแล้วนะ แล้วเนี่ย พอเราเก็บ stack ใช้การ์ดใน turn ที่สอง turn ที่สามมาปุ๊บ มันได้ stack ใหม่แล้วนะ ดูนี่ <laughs> แล้วเมื่อไหร่จะฆ่าตายอ่ะ เนี่ย Chaos Control มาอีกแล้ว อ่ะ ผมมั่นใจว่าไอ้การ์ดหมู่เราน่าจะแรงกว่าการ์ดของบันแหละใช่ไหม มันแน่นอนอยู่แล้ว แล้วก็ตัวผู้หญิงผมจำไม่ได้ชื่ออะไรนะ แต่ไม่มีทางจะแรงอ้าวโอ้โห แค่นี้ก็ตายแล้วมั้ง <laughs> Wicked Bite นะครับ ตีหมู่ไป อืมสามแสนเป้าเดียว ตาที่สี่ใช่ไหมนะ <laughs> เราเจอเป็นทีมแบบนี้อีกแล้วเหรอ เพราะว่าใช้ตัว แอล อาร์ มันก็ดูดีเหมือนกันนะ โอ้ แล้วตัวการ์ดเดี๋ยวมาดูกันว่าการที่เราเริ่มหลังมันจะเสียเปรียบแค่ไหนนะครับ แต่มันแน่นอนว่ามันจะเสียเปรียบมากประมาณหนึ่งเพราะว่าตัวของ เอ่ออะไรนะ อาร์เธอร์มันจะเก็บ stack ได้เยอะกว่าเรานะครับ แล้วก็ปาดมาเรื่อยๆเลยนะ คือทำได้อย่างนี้ก็ถือว่าดีนะ เพราะ turn ต่อไปของเขาก็สามารถปาดเราได้ครบเหมือนกัน แต่ก็มา ฮึบ เราต้องผสมอยู่ไหม ผมว่าไม่ต้อง ผมว่าไม่ต้อง เราเรามีเกรดครบอยู่แล้วนี่ เออเราก็ทำอย่างนี้ไปก่อน ทำอย่างนี้ไปต่อ แล้วก็ตีไปอีกทีหนึ่งเพื่อเราเก็บเอ็กซ์คานอเขาได้นะครับ Wicked Bite ไปนะครับ ทำให้เลือดไม่เด้ง แล้วก็ ตีหมู่เบาลงนั่นเอง ใช้ Blitz ไปก่อนนะหนึ่งแสนกับสามพันและ Tornado Blast ไปที่ ได้สองแสนอยู่ โอเค ข้อดีของทีมเราผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของความถึกอึดทนนะครับ แต่ทีมเขา damage น่าจะดูดีกว่าประมาณหนึ่งนะมาดูกันว่าอาเธอร์เขาจะตีได้แรงสักแค่ไหนนะครับเขาใช้การ์ดอะไรไม่รู้อะแต่แน่นอนว่าต้องมีปาดหมู่ก่อนมา Wicked Bite นะครับ ใส่ไป โอ้โห แรงเหมือนกันนะ แล้วก็ สองใบ โอ้โห แรงสุดๆ แล้ว block effect ไป ทนได้อยู่นะครับ เอาล่ะ เอาล่ะ การพลิกเกมมันมาแล้วไง แต่ด้วยความที่ตัวของเขามันมันมันถึกประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะ แล้วเขาทำให้เราเลือดไม่เด้งเนี่ย อันนี้โอกาสจะสู้ก็ถือว่าค่อนข้างยาก แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาถูกไหม เราก็ปาดไปอย่างนี้เลย เรามีการ์ดตีเดียวสองใบ การ์ดตีเดียวสองใบ Blitz ไปก่อนนะครับ เป็นการสะกิดแผล แล้วมาครับของจริง Divine Slash ซ่วมเขาให้ไปสามแสนหกนะ แล้วก็ใบหนึ่งใบ อือหือนี่สามแสนสามแต่ไม่ทัน คือถึกเกินเพราะมันกันคีด้วยถูกไหมเมื่อกี้เราตีไปไม่ได้มีติดคีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าถึกมากๆเลย แล้วมา Divine Slash กลับมาสองแสนหนึ่งนะครับ เลือดเด้งมาอยู่ แต่ไม่ไหวนะ มีการถึงสองใบ โอ้โห และอีคีมัสมาตายหมด โอ้ยังได้อยู่ เรามีตัวช่วยไหมเนี่ย อย่างน้อยเราน่าจะฆ่าได้ ไม่ได้ <laughs> เราฆ่าไม่ได้เออ cancel stand ได้ไหมนะ อ่ะมาดูกันว่ามันจะ cancel stand ได้หรือเปล่าเนี่ย เพราะมันเป็น taunt ไม่ taunt ก็คือ taunt สิมันจะ cancel stand ได้ไง <laughs> ไปไหนไปกัน ลุย Scarlet Gatling เนี่ยปึ๊บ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 เปาะเขาให้สองหมื่นห้าเท่านั้น อร่อย อร่อย แต่ก็ เท่าที่ดูแล้วเนี่ย ผมอาจจะ ต้องบอกว่าทีมอาร์เธอร์ไงเริ่มก่อนก็ดูค่อนข้างคุ้มเนาะใช่ไหม เพราะว่าพอมันเริ่มปุ๊บเก็บ stack passive ได้ก่อนที่เหลือก็ค่อยๆใช้การและชิวๆนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติตะกี้เรา ไม่ได้โดนการ์ดตีหมู่ก็คงจะรอดได้ แต่เลือดมันเด้งไม่ไหวอะเนาะเพราะว่าการ์ด ตีหมู่มันดีเหลือเกินสำหรับอาร์เธอร์นั่นเองนะครับ แต่เลือดก็เยอะนะ ถือว่าทนได้ประมาณหนึ่งแต่ เริ่มก่อนก็ยังถือว่าดีกว่านะ แต่มันก็ดูเป็น basic พื้นฐานของเกมนี้ประมาณหนึ่งอยู่แล้วเนาะที่แบบเริ่มก่อนแล้วแบบดี ฮะ <laughs> ทำไมผมยังรอด ทำไมผมยังรอด <laughs> เหตุผลคืออีหยังนี่ แล้วคือปัญหาคืออะไรรู้ไหม <laughs> มี ulti ตอนที่โดนบล็อก skill effect อะนะ ผมต้องทำยังไงอะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้เลย อ่าโอเค Tornado Blast ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ใส่ Ultimate Assault Hunt ติ๋ม <laughs> เออไปไปดูตาต่อไปกันดีกว่าครับ มากับตาที่ห้านะครับ เจอเป็นทีมเจ็ดบาปเรียกงั้นได้ไหม ได้แหละ มีดัต โอ้โห แน่นๆ โอเค แต่เราก็กระทืบดัตก่อนนะครับ กระทืบดัตก่อนเป็นสิ่งที่ดีกว่า แล้วใส่บริสไปก่อนนะครับ ตีเกาะของคิงแตกไป Mark of Concentration มากด Tornado Blast ไปใส่หนึ่งทีนะครับ สามแสนสองแต่เลือดยังเหลืออีกโอ้โหค่อนใหญ่ๆเลย <laughs> และตอนนี้ตาหน้าเจอกันนะครับ รุนแรงแน่นอน <laughs> ผมใช้สามใบน่าจะดีกว่าเนาะเราแบบว่า ใช่ใช้สามใบดีไหมนะ ดี เออ ไอ้คิงใหม่นี้ผมยังไม่ได้ดูเลยมันทำอะไรได้บ้างเนี่ย แต่ว่าโอเค ก็ก็คงเป็นตัวซับ แหละ เนาะ <laughs> ไม่รู้ อ่ะ อย่าหาว่าอะไรกันเลยเรามาตีหมู่ไปก่อนเลยนะครับ แล้วฟาดไปที่ดัตแล้วอีกตัวหนึ่งโดนใครไม่รู้ขอฟาดไปเลยละกัน ใส่เป็นตัว Wicked Bright นะฮะ ตึ๊บ ตึ้ง เอาดัตก็ไปแล้วแปดแสนอยู่นะ แล้วก็ ตีเดียว Divine Slash นะครับสามแสนสี่แล้วก็เก็บไปเรียงตัว Divine Slash อีกทีหนึ่งอื้อหือเกือบสี่แสน <laughs> โอ้ เก็บไวนะครับสำหรับการเก็บบอทของผมนี่เชื่อมั่นในตัวผมได้เลยนะ ผมเก็บบอทไวเสมอ <laughs> อ่ะไปดูตาต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับ ตาสุดท้ายสำหรับในคลิปนี้แล้วนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันว่าผมจะใส่ตัวอะไรกับทีมนี้เนี่ยนะเพราะว่ามันเป็นทีมมนุษย์ก็ อืมแต่ดูแล้วก็น่าจะเปลี่ยนได้แค่ไม่กี่ตัวเนาะอาจจะเปลี่ยนตัวกลางกับตัวซับหลังเหรออาจจะไว้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะนะฮะอันนี้มาก็ ใส่เหมือนเดิมอ้าวคิงเปลี่ยนแน่ๆเลยนะ ไม่มีเกาะอย่างนี้ ใส่ไปนะครับสำหรับบริส จังหวะแรกไปที่ตัวของดัสนะฮะแล้วก็มา Tornado Blast ต่ออีกหนึ่งที combo basic ของตัวบันนะครับแล้วเลือดดำ ใจร้ายสุดๆไปเลย <laughs> อ่ะเหมือนเดิมครับเขาก็ตีกลับมาเป็นตัวเอ่อ skill basic ของตัวบันนั่นเองนะมา concentration มาแล้วก็ตีเดี่ยวใส่ต่อตัวของบันนะครับ และใบสุดท้ายเป็นตัวของคิง ทำไมนะ <laughs> อ่ะโอเคอย่าไปสงสัยอะไรเยอะนะกันนะครับเราตีหมู่ไป ทีหนึ่งดัตนี่ก็น่าจะไม่รอดแล้วนะแล้วก็ต่อไปที่ตรงนี้นะครับอ่ะเพื่อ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 ดัตไม่รอดนะ ตีไป Wicked Bite นะฮะปึ๊บโจเขาให้มัน damage มันดูคงที่ดีเหมือนกันเนาะแบบ เจ็ดแปดแสนเสมอมา แล้วก็ Divine Slash นะครับตีเบ้งเขาให้สามแสนเจ็ดแต่เออก็ก็ใช่แหละ damage มันต้องคงที่สิเพราะว่า มันนับเปอร์เซ็นต์เลือดตีไม่ใช่เหรอเออเออแต่ก็ดีเนาะรู้เลยว่าตัวเองจะตี damage ได้ประมาณไหนนะครับอืมตอนแรกทำไมผมถึงไม่นึกถึงนะ เออ โอเคไงก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ละกันเนี่ยคลิปหน้าจะเป็นอะไรไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยกันเนี่ยแต่ก็ไม่น่าจะรอดสำหรับตัวอาร์เธอร์อยู่แล้วนะอ่ะก็เตรียมตัวไว้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับผม